เข้าสู่ช่วงสู่ Fund Flow กันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงกันหน่อยค่ะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเริ่มเห็นถึง flow ไหลกลับเข้ามาทางฝั่งของเอเชียกันแล้วนะคะ เพื่อนบ้านก็ได้กันทั่วหน้าไทยเราเริ่มเห็นถึงบ้างนะคะ แต่ว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่า flow จะเป็นอย่างไร แล้วก็เราจะเห็นถึงสถานการณ์ต่างๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววิเคราะห์กันนะคะ กับทางคุณณัฐจากทางหยวนต้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐ
สวัสดีครับคุณกระแตครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ถ้าอาทิตย์ที่แล้วคุณณัฐมาตอนนั้นยังบอกว่ายังเกิดการเซอร์ไพรส์นะคะที่ตลาดขึ้นไปได้แรง อาทิตย์นี้คุณณัฐมาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ครับ
มีเรื่องของการยิงกันเกิดขึ้นมานะคะ
<laughs>
การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชา อันนี้นี่ถ้าเกิดมุมมองของทางคุณณัฐเลยค่ะ น่าจะส่งผลต่อภาพของตัว fund flow ไงบ้างคะ
จริงๆส่วนตัวผมเองอ่ะผมมองว่าผลกระทบไม่น่าเยอะคือถ้ามีอ่ะมันก็จะเป็นแค่ช็อคระยะสั้นอาจจะ let's say ว่าวันศุกร์วันจันทร์อาจจะมีแรงกระแทกลงมาบ้างนะครับอันนี้คือในกรณีที่ผมมองว่ามันแย่แล้ว นะครับซึ่งผม remark ก่อนว่าอันนี้เป็นในมุมมองของผม
โอเคค่ะ
นะครับณสถานการณ์วันนี้เกิดเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อาจจะต้องแก้กันตามหน้างานนะครับผมแต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยผมมอง SET Index เนี่ยเอาเทคนิคก่อนละกันครับกระแตคือ
ค่ะ
SET Index ผมมองว่าแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 1,231 จุด นะครับถ้ายังทะลุผ่านไปไม่ได้เนี่ยผมว่าก็อาจจะใช้ เป็นตัวของเส้นค่าเฉลี่ยเป็นการกำหนด trailing stop หรือเป็นจุดกำหนดในการลดสัดส่วนการลงทุนลง นะครับผมอย่างในภาพที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดใครเป็นสายระมัดระวังแล้วกันนะครับมีความกังวลสูงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ดัชนีต่ำกว่าบริเวณสัก1190
ค่ะ
1185ก็อาจจะพิจารณาแบ่งสัดส่วนลดพอร์ตลงมาบ้าง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสาย aggressive เลยเนี่ยไปรอเส้นสีฟ้าเลยคือเส้น EMA 50 วันอยู่บริเวณ 1152 โดยประมาณนะครับผมถ้ายังไม่หลุดเนี่ยก็รอไปก่อนได้คือส่วนตัวผมเองอ่ะผมยังเชื่อว่ามันมีโอกาสนะครับที่มันอาจจะมาในลักษณะอย่างนี้เป็น sideway ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยกระชากขึ้นไป นะครับผมเพียงแค่ว่าไอ้ตอนจังหวะกระชากขึ้นมาตรงนี้ครับ
อ๋อ
มันจะต้องมีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างกระแสในโซเชียลนะตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของtariff ที่เราอาจจะได้ 17% 18% ซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆถ้าได้จริงนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้ดัชนีเนี่ยทะลุขึ้นมาได้แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแบบมีนัยสำคัญนะภาพตรงนี้อาจจะไม่เกิดนะครับดังนั้นถ้าเกิดภาพอันนี้ไม่เกิดเนี่ยจังหวะตรงนี้ กลยุทธ์การลงทุนหลักๆก็คงเป็น sector rotation ครับ
โอเคงั้นแปลว่าถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ณตอนนี้เราแบ่งออกเป็น2ปัจจัยด้วยกันที่จะกระทบต่อภาพของการลงทุนหนึ่งเลยคือเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาจากตรงบริเวณชายแดนกับอันที่2 ก็คือเรื่องของตัว
ครับ
tariff ที่มีกำหนดเส้นตายวันที่1สิงหาคมว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ดีลออกมาอยู่ที่ระดับเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดดูจากณตอนนี้แล้วประเมินเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยคุณณัฐมองว่าน่าจะอยู่ในกรอบของระยะสั้นๆถูกไหมคะมีโอกาสที่เซ็ตยังไปต่อได้แต่ว่าจุดสำคัญเลยคือต้องยืนเหนือ
ครับ ใช่ครับ ใช่
1,231 ให้ได้ก่อน ถึงจะ confirm ชัดเจนว่าไปต่อ ถูกไหมเอ่ย
ใช่ครับถูกครับถูกต้องเลยครับ
โอเค แล้วแบบนี้ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์เปรียบเทียบของเรากับเพื่อนบ้านล่ะคะคุณณัฐ
อืม
ความน่าสนใจของเราเชิญค่ะ
โอเคผม ครับ ผมเกริ่นแบบนี้ก่อนละกันคือผมเคยเอาภาพมาแชร์ว่าพอดอลลาร์มันเป็นขาอ่อนค่าเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้ว emerging market จะ outperform developed market
ค่ะ
นะครับกราฟที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เป็นตัวของ Dollar Index นะครับที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 โดยประมาณเนาะ Dollar Index มันขาขึ้นมาตลอดเลย แล้วตอนนี้ลงมา test ตัวของเส้น uptrend line ที่สำคัญมากๆนะครับถ้าหลุดตรงนี้มาเนี่ยเป็นภาพ สำหรับผมละกันผมจะมองว่าเป็นภาพที่ confirm ในระดับหนึ่งเลยว่าจบรอบขาขึ้นของตัวของ Dollar Index ละก็คือจบรอบแข็งค่าของ
อืม
Dollar Index นะครับคำถามคือแล้วเวลาอ่อนค่าอ่อนค่ายาวแค่ไหนดูอย่างตรงนี้ครับตรงนี้อ่อนค่ายาวลงมาราวๆสัก7ปี นะครับโดยประมาณ 6-7 ปีโดยประมาณนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่ emerging market outperform ได้ค่อนข้างดีเมื่อเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
developed market นะครับถ้าหลุดมาเนี่ยผมก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะที่จะเป็นภาพแบบนี้ซึ่งจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยยังคงไหลเข้ามาในตัวของภูมิภาคนะครับคำถามคือแล้วในภูมิภาคตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้างเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ นะครับเอาตัวที่ผมชอบเนี่ยจะเอาไว้หลังสุดนะครับผม
โอเคค่ะ
เริ่มจากญี่ปุ่นก่อนนะครับญี่ปุ่นเนี่ย
ชอบน้อยสุดเหรอคะตัวนี้
ไม่อาจจะไม่ได้เรียงว่าชอบน้อยสุดแล้วกันครับแต่ตัวที่ชอบที่สุดจะเอาไว้สุดท้าย
โอเคค่ะ
แบบนี้แล้วกันนะครับตัวของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ได้ปัจจัยบวกขึ้นมานะครับหลังจากที่มีตัวของการประกาศตัวเลขภาษีอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยแต่ว่าโดยรวมเลยอ่ะผมก็ไปดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยยังดูมีความ ก้ำกึ่งแล้วกันว่าจะไปต่อได้ในท่าไหนนะครับผมแล้วก็การเมืองของเขาก็ยังไม่นิ่งจริงๆต้องบอกว่าการเมืองของเขาไม่ได้ต่างกับไทยเราตอนนี้เท่าไหร่เลยด้วยนะครับของญี่ปุ่นเพราะว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้มีเสียงในสภาเท่าไหร่นักนะครับผมที่จะเอามาโหวตผ่านนโยบายต่างๆแล้วก็ตอนนี้ตลาดไปกังวลกันครับว่า อย่างเงี้ยเดี๋ยวรัฐบาลอ่ะจะออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหนักๆเอาเงินมาแจกประชาชนหนักๆเพื่อสร้างคะแนนเสียงหรือเปล่าถ้าทำจริงจะส่งผลกระทบกับวินัยการเงินการคลังมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
และทำให้บอนด์ยิลด์ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมดังนั้นส่วนตัวผมก็อาจจะถ้าเกิดใครมีอยู่ญี่ปุ่นตรงนี้ส่วนตัวผมอาจจะแนะนำแบ่งลดละกันนะครับผมก็ทยอยลดสัดส่วนลงมาบ้างอาจจะถือน้อยลงหน่อยนะครับแล้วที่เหลือก็ let profit run ไป นะครับมาในส่วนของอินเดียจริงๆอินเดียเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ผมรอลุ้นอยู่แล้วผมชอบนะครับเพราะผมเชื่อว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่สามารถเป็นฐานการผลิตทดแทนของจีนได้สำหรับสหรัฐนะครับเพียงแค่ณวันนี้เรายังไม่เห็นรายละเอียดเรื่องของ tariff ออกมานะครับผมดังนั้น พอมันช้ามากๆเนี่ยคนก็เลยกังวลกันก็เลยมีแรงขายกันออกมานะครับดังนั้นถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้แล้วเชื่อในไอเดียผมนะว่าการย้ายฐานการผลิตของสหรัฐที่จะย้ายออกจากจีนมาเนี่ยต้องย้ายไปอินเดียเท่านั้นเนี่ยก็อาจจะทยอยสะสมได้เหมือนกันสำหรับอินเดียนะครับ
ค่ะ
เกาหลีบ้างนะครับ เกาหลีเนี่ยขึ้นมาแรงมากๆนะครับผมจากนโยบายตัวของ Kospi 5000 ของตัว ของประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีนะครับผมก็ทำให้ดัชนีเนี่ยชูขึ้นมาแรงมากเลยดังนั้นผมจะไม่เชียร์ไล่ราคาทางเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นมี bearish divergence ด้วยนะครับคือราคาทำ new high แต่ indicator ต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำ new high ได้แล้ว นะครับ ข้ามไปที่เวียดนามเวียดนามเนี่ยขึ้นมาแรงมากนะครับผมจริงๆโดยรวมเนี่ยปัจจัยบวกของเขาคือเรื่องของ เศรษฐกิจในประเทศเขาเองนะครับการขยายเมืองใหม่ๆรวมถึงการเข้า
ค่ะ
FTSE Emerging Market นะครับผมเพียงแค่ว่าพอดัชนีขึ้นมาชูดมาสูงมากๆแล้วใกล้ๆแนวต้านเนี่ยคือขึ้นมาไม่พักเลยคุณกระแต
<laughs>
แล้วมา test แนวต้านเนี่ย ผมว่าไม่ผ่าน
อ่า
ปกติแล้วเนี่ย จะผ่านได้มันต้องพักก่อนแล้วก็ค่อยผ่านดังนั้นสำหรับเวียดนามเป็น buy on dip นะครับถ้าจะซื้อ
โอเคค่ะ
นะครับ วนกลับมาที่ผมชอบที่สุดแล้วกันก็คือตัวของ
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคุณนัทขอแทรกนิดเดียวค่ะเกาหลีให้ทำยังไงนะคะเมื่อกี้เวียดนามใช่
ฮ่องกง ครับ ครับ เกาหลี อ่ะ เกาหลีเนี่ยผมว่ารอไปก่อนเลยส่วนตัวผมจะไม่กล้าแนะนำซื้อตรงนี้นะครับผมก็รอให้มัน
โอเค
dip ลงมาในระดับหนึ่งอาจจะบริเวณสัก 3,000 กลมๆก็ได้ถ้าไม่ถึงก็ไปเล่นประเทศอื่นไปเลยไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
นะครับ
เชิญค่ะต่อได้เลยค่ะ
โอเคตัวที่ผมชอบที่สุดจะเป็นตัวของฮั่งเส็งนะครับคือตัวของฮ่องกง
อืม
นะครับผมฮ่องกงเนี่ยจะเห็นตรงนี้ถ้าเกิดดูจากชาร์ตเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเบรกแนวต้านที่สำคัญสำคัญขึ้นมาหมดละแล้วก็บางท่านอาจจะมองเป็น cup and handle นะครับตรงนี้เป็น cup แล้วก็ตรงนี้เป็น handle ทะลุขึ้นไปนะครับโดยมีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่บริเวณนี้แต่อย่างไรก็ดีภาพระยะสั้นเนี่ย break high ขึ้นมาละดังนั้นโมเมนตัม เนี่ยหนุนแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในดัชนีที่คนยังพูดถึงคนพูดถึงกัน
น้อย
เยอะละกันแต่ผมยังไม่เห็นที่ไหนที่แบบเชียร์แบบออกหน้าออกตาเลยนะครับทางที่ปีนี้
ค่ะ
performance ของฮั่งเส็งเนี่ย เป็นเบอร์2รองจากเกาหลีประเทศเดียวเองคุณกระแต
อืม
นะครับ performance ค่อนข้างดีผลตอบแทนปีนี้ 24% นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือ Southbound Fund Inflow คือเม็ดเงินจากตัวของจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยไหลเข้ามาในตัวของฮั่งเส็งค่อนข้างเยอะ นะครับผมถ้าคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเพิ่มจากปี 2015 เนี่ยประมาณสัก 1% กว่าๆตอนนี้เป็น 18% แล้วนะต่อมูลค่าการซื้อขายต่อวันนะครับมันแปลว่าเม็ดเงินอ่ะมันไหลเข้าดัชนีเนี่ยเยอะขึ้นซึ่งโดยปกติอะครับเวลาเม็ดเงินไหลเข้าเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ valuation จะสูงขึ้นทันที นะครับ เราเห็นอย่างตลาดหุ้นไทยเนี่ยพอหมด LTF อะครับคุณกระแต
ค่ะ
valuation ของเราอะลดลงทันทีพอเม็ดเงินไหลออก นะครับอันเนี้ยเป็นทางตรงกันข้ามคือเม็ดเงินไหลเข้า valuation ก็จะสูงขึ้นนะครับผมทีเนี้ยคำถามคือตรงเนี้ยแพงหรือยังนะครับผมเปิดกราฟนี้ให้ดูคือ valuation ของฮั่งเส็งณวันนี้นะครับผม ซื้อขายกันอยู่ที่ forward PE คือไปเอากำไรณสิ้นปีนี้มาคำนวณเนี่ยอยู่ที่ระดับ
ใช่ไหม
11 เท่าเองคุณกระแตถูกมาก
อืม
ถูกมากๆนะครับยังไปต่อได้อีก
ถือว่าถูกจริงค่ะ ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ใครที่มองว่าตัวเลขต่างๆที่ออกมาไม่ดีอย่างเช่น retail sale นะครับอันนี้ภาพอาจจะเล็กหน่อยแต่ผม เปิดให้ใหญ่ขึ้น นะครับอย่าง ครับอย่าง retail sale เองเนี่ย ตัวเลขออกมาอาจจะต่ำคาดนะครับพอออกมาต่ำคาดตอนแรกตลาดหุ้นลงไปแป๊บหนึ่งแล้วเด้งกลับขึ้นมาเหตุผลเป็นเพราะงี้คุณกระแตเพราะว่า บางตัวเนี่ยที่เป็น old economy ซะเยอะอะ ยอดขายมัน drop จริงแต่ตัวพวก
ค่ะ
new economy ต่างๆรวมถึงตัวที่ได้ประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนอะโตแบบ
โต๊ะ
double digit คุณกระแต e-commerce อย่างเงี้ยโตระดับ 30% นะครับหรืออย่างพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่มีนโยบาย trade in ของรัฐบาลรองรับเนี่ยโต 32% นะครับผมภาพแบบนี้คือมันทำให้เห็นว่าการลงทุนเนี่ยมันต้อง selective กันมากขึ้นแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็น K shape ดังนั้นเราต้องเลือกลงทุนใน K ขาบนให้ได้นะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยผมยังชอบตัวของเศรษฐกิจของจีนแล้วก็ฮ่องกงอยู่ครับ
ห่างเสียง แต่ว่าประเด็นของจีนกับห่างเสงอะค่ะโดยปกติแล้วอะยังกังวลเรื่องของภาษีกับคุณทรัมป์อยู่เลยถูกต้องไหมคะคุณณัฐอันนี้นี่
ใช่
คลายความกังวลไปได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าวันที่ 12 สิงหาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการสรุปข้อเจรจาชุดใหม่ด้วยนะคือคนน่ะลืมกันไปละนะครับผมวันที่ 12 สิงหาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่โดยส่วนตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าการที่จีน take action ในช่วงที่ผ่านมามันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยนะว่าเขาไม่กลัวสหรัฐ
อืมค่ะ
ในขณะในมุมมองของผมอะผมรู้สึกว่าสหรัฐอะเริ่มยอมถอยด้วยซ้ำเพราะจีนอะแข็งข้อด้วยแต่ที่เซอร์ไพรส์คือทำไมถึงยอม 55-56% อันเนี้ยผมตอบไม่ได้ผมสารภาพว่าผมตอบไม่ได้
ไม่รู้ว่ามีข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ดังนั้น ใช่ใช่ครับผมดังนั้นโดยรวมอ่ะผมก็มาคาดหวังแล้วกันกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐของจีนนะครับถึงแม้ว่าจะโดน trade war เนี่ยแต่ว่ารัฐบาลจีนมีเม็ดเงินที่พร้อมจะอัดกระสุนเข้ามาเพิ่มอยู่อ่ะผมว่าก็ยังพอไปต่อได้ครับ
โอเคงั้นไล่เรียงกันหน่อยค่ะให้ดูทางฝั่งของเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ชอบที่สุดเลยคือทางฝั่งของห่างเสง
ใช่ครับ
ไม่เป็น A share ใช่ไหมคะ
ฮั่งเส็งชอบ
<laughs> ไม่เป็น C300
ไม่ผมชอบฮั่งเส็งมากกว่าไม่ใช่เพราะว่า
<laughs>
CSI 300เนี่ยจะเป็นธุรกิจแบบเก่าจะเป็นส่วนใหญ่ฮั่งเส็งจะเป็นแบบ New Economy จะเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็จริงๆอีกดัชนีหนึ่งที่ผมชอบมากคือสิงคโปร์คุณกระแต
โอ้ยนึกว่าไต้หวัน
<laughs> ผมจะชอบสิงคโปร์
<laughs> เพราะอะไรคะ
นะครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ย valuation ตอนนี้ซื้อขายอยู่ PE ประมาณ 13 เท่านะครับเป็นประเทศที่ไม่ได้มีสัดส่วนการส่งออกเยอะคือไม่ต้องสนใจเรื่อง tariff นะครับ เงินปันผลสูง นะครับและเป็นแหล่งที่นักลงทุนชอบเอาเงินมาพักในกรณีที่เกิดความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจโลกขึ้น
อืม
ซึ่งณตอนนี้ผมว่าตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับรวมถึงมีนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นตลาดทุนแล้วกันนโยบายกระตุ้นตลาดทุนเยอะมากคุณกระแตของรัฐบาลสิงคโปร์เองนะครับแล้วก็ตอนนี้สิงคโปร์เป็น
ใช่ค่ะ
AI เบอร์3ของโลกนะ ที่เขาจัด ranking ดังนั้นถ้าสมมุตินะครับ DBS แล้วกันธนาคารขนาดใหญ่ของสิงคโปร์เขาลงทุน AI อะไรเรียบร้อยหมดละแล้วเขาเจาะตลาดเอเชียเขาเจาะเวียดนามเจาะไทยเจาะกัมพูชาโดยใช้ AI เนี่ยมาต้นทุนในการเจาะตลาดของเขาอะจะค่อนข้างต่ำในขณะที่รายได้อะผมว่าเขาเพิ่มขึ้นแน่ๆกำไรเขาโตได้ทันที อันเนี้ยผมว่าเป็นจุดแข็งเลยของสิงคโปร์ถ้าภาพนั้นมันเกิดช้าคุณก็รอรับเงินปันผลไปอย่าง DBS 19เนี่ยของทางหยวนต้าเราเองเนี่ยปันผลปีนี้คาดกันอยู่ที่ระดับ 7% เลยคุณกระแตสูงมากๆทั้งที่
7 เลยเหรอคะ
ใช่7 7เลยครับ7แล้วก็มีอัตราการเติบโตด้วยนะ คือเขาสามารถเจาะตลาดได้คือโอเค หลายๆท่านอาจจะบอกว่าหุ้น defensive หลายๆตัวก็ 7% แต่เนี้ยเป็นหุ้น growth ที่ 7% ผมก็เลยมองว่าตัวนี้แหละที่ดูน่าสนใจมากๆครับสำหรับตลาดหุ้นสิงคโปร์ครับ
โอเคงั้นสรุปใหม่ที่ชอบจริงๆเลยคือมีห่างเสงกับตัวสิงคโปร์ถูกไหมคะ ที่น่าลงทุนได้เพราะว่าถ้าอย่างตัวของสิงคโปร์เนี่ยนอกจากตัวพื้นฐานของเขาที่แข็งแกร่งด้วยนะแล้วก็มีปัจจัยรองรับทั้งเรื่องของการเป็นให้ปันผลดีพักเงินได้แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการส่งออกเรื่องของภาษีกับทางสหรัฐก็น่าสนใจส่วนทางฝั่งของตัวห่างเสงเองเห็นถึงการรองรับทั้งในฝั่งของเม็ดเงินที่มาจากจีนที่มากขึ้นด้วยดังนั้นถ้าเกิดดูเปรียบเทียบแล้วตอนนี้ประเทศอื่นๆอย่างเจแปนเนี่ยอาจจะให้ทยอยลดสัดส่วนอินเดียก็ให้รออีกนิดนึงถูกไหมคะเกาหลีรอก่อนเวียดนาม
ใช่ครับใช่ครับ อืม ครับ
buy on dip ไปก่อน รอจังหวะลงมาเหมือนกันโอเค
ใช่ครับ
งั้นสั้นๆค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างฮั่งเส็งกับสิงคโปร์เลือกอะไรดีคะ
ผมจะชอบสิงคโปร์มากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกมีค่อนข้างเยอะครับ
โอเค
ก็ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใครเป็นสาย aggressive ไปห่างเสงได้เลยนะ ครับผม
คำถามสุดท้ายจริงๆนะคะคุณณัฐอยากฝากบอกอะไรกับนักลงทุนสำหรับภาพการลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
ครับ ครับผมไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนไทยหรือนักลงทุนต่างชาตินะครับไม่มีอะไรที่ลงไปตลอดไม่มีเด้งและไม่มีอะไรที่ขึ้นไปตลอดไม่มีลงช่วงนี้ผมจะเห็นเริ่มคนออกมาพูดว่าตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นตลอดไม่มีลงนะครับมันมีช่วงที่ตลาดหุ้น S&P 500ไม่ขึ้นเป็นระยะเวลา12ปีเหมือนกัน นะครับเราต้องติดตามปัจจัยการลงทุนอย่างต่อเนื่องและ ให้เน้นการลงทุนแบบ K-shape ขาบนครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคุณณัฐขอบคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกันเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องราวของภาพการลงทุนในช่วงต้นภาคบ่ายเดี๋ยวยังไงมาตามกันต่อนะคะว่าหลังจากที่เห็นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วค่ะตลาดหุ้นไทยตอบรับอย่างไรบ้างนะคะในช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะวันนี้เจอกับพี่จอยโสภานะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันภาพของการลงทุนเพิ่มเติมสำหรับตอนนี้แต่แล้วก็ทีมงานต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ